สำหรับคนที่มีปัญหาในการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษาโดยการใช้ตัวปุ่มตัวหนอนนะผมขอเรียกชื่อนี้แล้วกัน ที่อยู่ใต้ปุ่ม Escape นะครับ ด้านล่าง คนไทยเราถนัดการใช้ปุ่มนี้ แต่สื่อนี้นะครับผมทำมาเพื่อนๆ คนตาบอดที่ใช้งาน เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับเสียงสังเคราะห์อย่าง พี พี เอ ตาทิพย์ผมใช้ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสาม เอช สอง กับ เอ็น วี ดี เอ เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆ โดยทั่วๆไปถ้า เผลอเข้ามากดดูคลิปนี้ก็อาจจะต้องขออนุญาตที่จะดูตามเคอร์เซอร์นะครับ ถ้าอยากทำตามแต่ผมอาจจะสาธิตในรูปแบบของการใช้โปรแกรมเสียงสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดเนาะก็หลายคนบอกว่าซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่ให้เพื่อนตั้งค่าเอ่อ Windows ให้แล้วเออเนี่ยผมเข้า Notepad ก่อนอ่ากด Start Menu แล้วพิมพ์
Start Windows
N O T E
N O Note Note E Note Pad Note Pad Note Note Pad
N O T E P A D เจอ Notepad แล้ว Enter
Note Pad
อ่าแล้วพิมพ์
S D F
อ่าเนี่ย A S D F
S
อ่ากดปุ่มเปลี่ยนภาษาอ่าปุ๊บ
S
อ้าวก็ไม่เปลี่ยนเขาไม่พูดด้วยไทเกตมานีหรือเอ่อเอ่อเกลเกลไม่พูดอะไรเลยของผมอ่าแต่ว่าจริงๆ Microsoft นะครับมีการตั้งค่าคีย์ตั้งแต่ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ในการสลับภาษาอ่าก็ใช้คำสั่ง Windows บวก Space นะครับ กด Windows Logo ค้างไว้แล้ว Space Bar
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิดไทยฟอร์หอหีกอดอเด็ก
เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยก็พิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็จะสลับเป็นภาษาอังกฤษก็ Windows ค้างไว้แล้วก็ Space Bar ตัว Windows Logo นะฮะค้างไว้แล้ว Space Bar
English วงเล็บเปิด
อ่าเนี่ยครับ
U S D F
ก็ได้ปกติแต่ว่าเราก็ถนัดชอบใช้ปุ่มเดียวเนี่ยคือปุ่มตัวหนอนใต้ปุ่ม Escape เนี่ยกดแล้วมันไม่เปลี่ยนอ่ะมันไม่เปลี่ยน เพราะว่าเพื่อนของคุณอาจจะไปตั้งค่าเอ่อมากกว่าที่ควรจะต้องตั้งนิดนึง เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าเขาอาจจะไปตั้งค่าไหนไว้นะครับอ่ะก็ขออนุญาต
S F blank
ถ้าเป็น
Desktop
Windows สิบเอ็ด เดี๋ยวผมขอไปเร็วนะครับ ถ้าเข้า Setting ของ Windows สิบเอ็ด แบบรวดเร็วเนี่ย เราจะใช้ใช้คำสั่ง Windows ค้างไว้แล้ว I India
Settings
นะเนี่ยครับ
Set
Setting แล้วก็อันนี้ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสาม เอช สอง นะครับ เมื่อเข้ามาใน Setting แล้วกดลูกศรลงมาหา
Home หนึ่ง of สี่สอง System not C Bluetooth and Device Network and Internet Personalized F not selected Account not Time and Language not selected แปด of สี่สอง Level หนึ่ง
Time and Language เนี่ยครับอ่าก็ตัว เก้า จาก สิบสอง เนาะก็ Enter ไปที่ Time and Language
Time and Language C
เสร็จแล้วแท็บมาที
Time and Language button หนึ่ง
่
of หนึ่ง Time Zone button
แท็บอีก แท็บอีก
Region button
แท็บอีก
List Date and Time หนึ่ง of สี่
อ่า Date and Time หนึ่ง of สี่ แต่เราจะเลื่อนลูกศรลงไปหา
Language and Region Typing สาม of สี่
Typing นะครับ พอเจอ Typing แล้ว Enter
Typing Touch Keyboard
อ่า พอเข้ามาในนี้แล้วก็แท็บไปหาเมนูที่ชื่อว่า Advanced
Show Text Multilingual Text Auto Correct Miss
Advanced Keyboard Setting เนาะแท็บไป
Hit Grip Miss Over Typing Inside Grouping with Advanced Keyboard Settings Grouping More Button
Advanced เนี่ยครับ
Type Advanced Keyboard Settings Grouping
Advanced Keyboard Setting อ่า More นะครับ Space Bar หรือ Enter เข้าไปครับที่นี่
Advanced keyboard settings off.
พอเข้ามาแล้วเราก็ไปหาเมนูจริงๆ เข้าได้ทั้ง สอง เมนูเลย เดี๋ยวผมแท็บไปก่อนนะครับ แท็บไป
Switching input method Use the desktop language bar language bar option link.
แท็บไป แท็บไป Language Bar Option ตรงนี้ก็ได้ หรือแท็บมาที่
Input language hotkey link.
Input Language Bar Hotkey Link นะครับ ถ้าคุณเข้าที่เมนูนี้
Language bar option link.
Language Bar Option นะครับ ถ้าเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผมเข้าทางนี้ก่อนแล้วกัน Space Bar ปุ๊บ
Space Text Service and in
อ่ะเราก็ต้อง Control Tab หนึ่งครั้งเมื่อเข้ามา
Advanced key settings property page to turn
จะเข้ามาที่ Advanced เนี่ยครับผมอ่ะให้เราแท็บมาที่
Hotkey for input language grouping
นี่อันนี้เป็น Hotkey แท็บมาอีกที
Change key sequence.
Change Key Sequence
Change key sequence button focus Alt plus C.
อ่า Button Alt plus C แต่ถ้าเราแท็บมาอีกที
OK button.
OK Button นะครับ เชื่อปุ่มตกลง ถ้าคุณ Shift Tab
Advanced key settings property page Hotkey for input language grouping action change key sequence button Alt plus C.
ตอนเรา Shift Tab มาเนี่ย มันจะพูดยาวกว่า แต่ลงท้ายด้วยคำว่า change key sequence เหมือนกัน Alt plus C เหมือนกัน เราก็ต้องเข้ามาที่ตรงนี้แหละครับ แต่ใน Windows สิบเอ็ด เนี่ยผมเท่าที่ตอนนี้เครื่องผมนะ อ่ะผม Escape ไป
Settings.
เมื่อกี้เราอยู่ที่
Language bar option link.
Language Bar Option เนี่ย เรา Space Bar เข้าไปเราต้อง Control Tab ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณแท็บมาที่
Input language hotkey link.
Input Language Bar Hotkey Link เนี่ยครับผม เนี่ย
Input language hotkey link.
อ่ะไม่มีบาร์เนาะ Input Language Hotkey Link เนี่ย คุณ Space Bar เข้าไป คุณจะเข้าไปในในหน้า Advanced เลย Space Bar ตรงเนี้ย
Space Text Service and Input
อ่า พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ก็แท็บมาที่คำว่า Change Key Sequence
Hot change key sequence button Alt plus C.
Alt plus C เนี่ยครับ Change Key Sequence อ่าเราถือว่าเราอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันแล้วนะครับ Change Key Sequence แล้วกัน อ่า เราก็ Space Bar ไป
Change key sequence dialog OK button.
อยู่หน้าเนี้ยสำคัญแล้วครับ อ่า แนะนำว่าเอ่อถ้าเลือกตามที่ผมแนะนำก็จะใช้งานได้ตามปกติแล้วกันครับ อยู่ที่ปุ่มโอเคแล้วแท็บหนึ่งครั้ง
Cancel button.
Cancel อ่ะแท็บอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราลองกดปุ่มอ่าตอนนี้กดปุ่มตัวหนอนไม่เกิดอะไรเลยนะอ่าตอนนี้เราอยู่ที่ปุ่ม
Cancel button.
Cancel นะครับ แท็บต่อครับ
Switch input language grouping not S C radio button check Alt plus N.
Switch Input เนี่ยครับ
Cat switch input language grouping.
Switch Input Language เขาจะอยู่ที่ไหนไม่สนครับ ลองเลื่อนลูกศรขึ้น ไม่ไป เลื่อนลูกศรลง
Control plus Shift radio button check Alt plus C.
อ่า Control Control plus Shift ลูกศรลง
Left Alt plus Shift radio button check Alt plus L.
อ่า Left Alt plus Shift ลูกศรลง
Grave accent วงเล็บเปิดวงเล็บปิด radio button check Alt plus G.
Grave Accent ให้เลื่อนลูกศรลงจนมาเจอตัวนี้ครับ
Left grave accent วงเล็บเปิดวงเล็บปิด radio button check Alt plus G.
อ่า Grave Accent Alternate G เนี่ยครับ ให้เลื่อนมาที่ตรงนี้ หลังจากนั้นครับ แท็บมาหนึ่งครั้ง
Switch keyboard layout grouping not S C radio button check Alt plus O.
Switch Keyboard Layout นะครับ ให้เลื่อนลูกศรลง
Control plus Shift radio button check Alt plus T.
อ่า แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้น
Not assist radio button check Alt plus O.
ลูกศรลงหรือลูกศรขึ้นเนี่ยให้เจอคำว่า not assist นะครับ not assist เนี่ยครับ
Con not assist radio button check Alt plus O.
ผมลูกศรลง ลง
Control left Alt plus Shift radio button check Control not assist radio button check Alt plus O.
ขึ้นขึ้น อ่าให้เจอเป็น not assist นะครับ เสร็จแล้วแท็บมาที่ปุ่ม
OK button
โอเคแล้ว enter เลยครับ
Text service and
แล้วก็แท็บอีกหนึ่งครั้งที่ปุ่ม
OK button
โอเค enter เลยครับ
Setting Setting
อ่าเราจะกลับมาที่ setting นะครับ แล้วคราวนี้เรากด alternate tab ครับ ผม
Untitled Notepad
อ่า กลับมาที่ notepad เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ใหม่นะ
S D F S
อ่า ลองเปลี่ยนภาษาครับ กดปุ่มตัวหนอน
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิดไทยเคฟอฟัดหอกอดอเด็ก
นี่เปลี่ยนได้แล้วครับ กดปุ่มตัวหนอน
English วง
อ่า นี่ครับ
S D F
กดปุ่มตัวหนอน
ไทยวงเล็บฟอหอหีกอดอเด็ก
ก็แนะนำว่าทำแบบที่แนะนำนะครับ เดี๋ยวอีกทีหนึ่งเนาะ
Setting Set
อยู่ที่
Input Language Hot Key
ผม alternate tab กลับมาที่หน้า setting เมื่อกี้ คุณจะอยู่ที่
Language Bar Option Link
language bar option อ่ะเดี๋ยวผมเข้าผ่าน language bar option link ก็ได้ space bar ไปปุ๊บ
Sub Text Service
แล้ว control tab ไปที่
Advanced Key Setting Property Page
advanced key setting นะครับ แล้วแท็บมาที่ change key sequence
Hot Change Key Sequence Button Alt plus C
อ่า alt plus C space bar ไป
Change Key Sequence Dialog OK Button Focus
เราจะอยู่ที่ปุ่มโอเคแท็บหนึ่งครั้ง
Cancel Button
cancel แท็บอีกหนึ่งครั้ง
Switch Input Language Grouping Not Assist Radio Button Not Check Alt plus N
Switch Input Language นะครับ ให้เลื่อนลูกศรลงจนเจอคำว่า Grave Accent อันนี้คือเสียงตาทิพย์เนาะแต่จริงๆ เขาก็อาจจะมีการออกเสียงที่ถูกต้องผมเรียกขอเรียกเป็นปุ่มตัวหนอน เนาะ
Con Left Alt Grave Accent วงเล็บเปิดวงเล็บปิด Radio Button Check Alt plus G
เนี่ยเลื่อนลูกศรลงจนมาเจอตัวนี้ เสร็จแล้วแท็บมาหนึ่งครั้ง
Switch Keyboard Layout Grouping Not Assist Radio Button Check Alt plus O
เนี่ย คือตรงเนี้ยจะอยู่ต้องอยู่ที่คำว่า not assist นะครับ ตรง switch keyboard layout เนี่ย ผมแนะนำว่าให้กดลูกศรลง
Control plus Shift Left Alt plus Shift Radio Button Check Control plus Shift Not Assist Radio Button Check Alt plus O
ลง แล้วก็ขึ้น ขึ้น จนอยู่ที่ not assist เนี่ยครับ ก็คือไม่เลือกแล้วแท็บมาที่ปุ่ม
OK Button
โอเค แล้ว space bar หรือ enter เอ enter ก็ได้
Text Service and Input Language Dialog OK Button
แล้วก็ แท็บหนึ่งครั้งที่ ปุ่มโอเคแล้ว enter
Setting Set
อ่า แล้วคราวนี้ครับ เราลองไปที่ Notepad ใหม่
Star S Notepad
อ่า แล้วลองพิมพ์มา
F กด F for for fun for fun English S D F ไทยวงเล็บ
เนี่ย for fun
for หกอไก่
อ่า ก็เปลี่ยนได้ตามปกตินะครับ ใครที่อาจจะไปตั้งเกินไว้ก็คือในเรื่องของ input language hotkey อ่ะ ควรจะตั้งที่แต่แต่แต่เมนู switch input language นะครับ แต่บางคนไปตั้งเมนู switch อ่าตัว keyboard layout ด้วยทำให้อ่าเป็นปุ่มตัวหนอนเหมือนกันแล้วชนกันเนี่ยครับ มันก็เลยอาจจะเกิดไม่สามารถที่จะตั้งค่าได้ แต่ยังไงทั้งหมดทั้งมวลครับนะถ้าสลับไม่ได้ก็อย่าลืมใช้ Windows Logo บวก Space Bar
และ star ฟ F หก
เนี่ยครับ
Note Language star ฟ F
ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะ โอเค วันนี้ก็นำมาฝากกันกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เก็บตกไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้ามีเวลาก็จะมาทำสื่อ อะไรแบ่งปันความรู้เท่าที่มีให้กับเพื่อนๆต่อไป ก็ใครที่ยังไม่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ ก็อย่าลืมเพื่อนๆคนตาบอดที่มีบัตรคนพิการนะครับ ก็โทรศัพท์มาสมัครสมาชิกได้ฟรีนะครับ ที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ ในวันและเวลาทำการ แล้วฝากทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Tap to Read ที่เป็นแอปพลิเคชันทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android รวมถึงช่องทาง Facebook Fanpage หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus และ YouTube Channel หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว มีอะไรแนะนำกันได้ครับ แต่เรื่องการออกเสียงเนี่ยยังไงก็ขออภัยจริงๆครับ ไม่ค่อยถนัดเรื่องการออกเสียงจริงๆเลย เพราะก็ต้องขออภัยเรื่องนี้ด้วยเนาะ แต่จะพยายามปรับปรุงตัวเนาะ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ